ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ วันนี้มา Midnight ก็มาเหมือนกันเนาะมาพูดในเรื่องราวนะคะสิ่งที่เราจะได้รับของขวัญนะคะอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งวันนะคะมาทุกวันให้ของขวัญทุกวัน เพราะนี่มันเป็นของขวัญอันล้ำค่าของนะคะการที่คุณจะได้ไปขุดนะคะในเรื่องราวขุมทรัพย์ที่เป็นอภิมหาสมบัติในตัวคุณ คือร่างกายของคุณและจิตวิญญาณของคุณนะคุณฟังไม่ผิดค่ะไม่ต้องไปตามล่าขุมทรัพย์นะคะมหาสมบัติที่ไหนแต่ขุมทรัพย์ทั้งหมดอยู่ในนะคะตัวคุณเรียบร้อยแล้วตั้งแต่คุณเกิดนะแต่ว่าเราจะต้องนะคะมีในเรื่องราวการรู้ความเป็นจริงนะคะว่าเราจะต้องนะคะลุกขึ้นมาควบคุมนะคะเป็นผู้ที่ จัดการเป็น CEO ในชีวิตของตัวคุณเองด้วยการจัดการนะคะในเรื่องราวขุมพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณเนี่ยเอาไปสร้างในสิ่งที่คุณปรารถนาโอเคไหมทีนี้กระบวนการการสร้างในที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามันก็เริ่มต้นจากการที่คุณเริ่มพัฒนาตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่คุณเริ่มพัฒนาตัวเองนะคะที่เป็นหัวข้อวันนี้มันทอจี้เอาลิงก์ในรายละเอียดของการพัฒนาตัวเองมาให้ด้วยนะคะซึ่งในเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองเนี่ยคนที่จะเข้าใจว่าตัวเองมีการพัฒนาแล้วหรือไม่ก็คือตัวเราเองนึกออกไหมคะเราเนี่ยจะเป็นคนที่ เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองด้วยตัวเราเองเสมอนะคะแล้วทุกครั้งที่มีการพัฒนาตัวเองนะคะคุณจะได้รับรางวัลทันที ไม่ต้องไปรอจนกระทั่งนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพัฒนาตัวเองคุณชนะใจตัวคุณเองละนะคะคุณเข้าสู่กระบวนการนะคะที่จะขึ้น ทำให้พาหนะของร่างกายคุณเองเข้าสู่กระบวนการเลื่อนนะคะเดินเหมือนขึ้นบันไดเลื่อนหรือก็ไม่ก็ขึ้นลิฟต์นะคะในการที่ไปสู่เส้นทางประสบความสำเร็จโอเคไหมดังนั้นเนี่ยมาดูรายละเอียดของในลิงก์นะคะที่คุณทอจี้เอามาให้ เป็นการรวมเคล็ดลับปรับแนวคิดเทคนิคการพัฒนาตัวเองเป็นคนใหม่ทำไมต้องเป็นคนใหม่อ้าวเขาคนที่ปัจจุบันถ้ามันยังใช้ไม่ได้เรื่องก็ปรับเป็นคนใหม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่คุณเปลี่ยนนะคะเป็นคนใหม่ได้เลยไม่ต้องรอนะไปขออนุญาตในอำเภอหรือขออนุญาตใครไม่ต้องนะคะคุณเท่านั้นแหละต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตนเองให้เป็นคนใหม่ที่พัฒนาขึ้นนะคะการพัฒนาก็ดีกว่าการไม่พัฒนาคำพอบอกว่า ไร้พัฒนานะคะเราก็รู้สึกยังไงล่ะใช่ไหมแต่ถ้าพัฒนาปุ๊บมันใจชื้นละนะคะหมายถึงว่าความเจริญเติบโตและก้าวหน้านะคะการที่พัฒนาตัวเองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ทำให้เราเนี่ยไม่แคร์ comfort zone เรารู้แล้วว่า comfort zone มันไม่ นะคะมันไม่ใช่ safe zone ของเรานะคะคุณจะอยู่ว่าเรื่องเราอยากจะอยู่ safe zone อยู่ที่เดิมๆปลอดภัยกว่าไม่มีที่ปลอดภัยมันไม่มีเพราะทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันล้วนเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นนะคะเพราะโลกอยู่ในเรื่องราวของกฎเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นอย่างนี้นะคะดังนั้นต้องรู้ว่าอย่ายึดติดใน safe zone อย่ายึดติดใน comfort zone โอเคไหมจงนะคะสนุกสนานกับการเรียนรู้เพราะยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงดังนั้นวิธีการที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองมันมีวิธีนะคะที่หนึ่งในนั้นเรียกว่าเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอทำไมต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่เรียนรู้ได้ไงเทคโนโลยีทุกวันนี้ดูสิจากนะคะเคยไปหยอดเหรียญนะคะในตู้โทรศัพท์ข้างทางที่เป็นตู้ทุกวันนี้นะคะมันกลายเป็นมือถือแล้วก็เห็นภาพอะนะคะทำเป็นแบบว่า video phone เข้าใจไหมคะถ้าไม่เรียนรู้การกดปุ่ม video phone คุณก็ใช้ไปเถอะอนาล็อกเนี่ยโทรเฉพาะนะคะที่ได้ยินเสียง คนที่ไม่ยอมเรียนรู้คนที่ไม่พัฒนาคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะก็ใส่ข้อมูลไปเงี้ยฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่เป็นฉันเก๋แล้วฉันไม่มีความรู้โอ้ข้ออ้างทั้งหมดเลยโอเคไหมถ้าเราเจอการรู้จักกันในเพจนี้ไม่มีข้ออ้างโอเคไหมเราต้องเรียนรู้และพัฒนาเสมอเพราะเทคโนโลยีก็นะคะไม่ใช่อายุเล็กๆน้อยๆนะปีนี้ก็52ก็เรียนรู้และพัฒนาและยังไม่ได้หยุดนะคะมันจะต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาต่อไปอันนี้คือ confirm นะส่วนอันที่นะคะอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าตัวเราพัฒนาหรือไม่นั่นก็คือนะคะเราตั้งเป้าหมายและนะคะมีความรู้สึกว่ามันถึงเป้าหมายได้นะคะเพราะการมีเป้าหมายไม่ได้จะตั้งเท่ๆนะคะตั้งไปอย่างนั้นแหละฉันได้แค่ตั้งมันไม่ใช่นะคะเพราะการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะขับเคลื่อนในสิ่งที่เป็นแรงผลักดันเป็นแรงจูงใจให้เราไปสู่เป้าหมายพิชิตเป้าหมายแม้จะมีล้มเหลวเราก็จะลุกขึ้นมาเพื่อนะคะนำความล้มเหลวนั้นเป็นประสบการณ์เป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จอันนี้เป็นเรื่องที่จิ๊บจ้อยมากนะคะดังนั้นการพัฒนาเนี่ย นะเป็นเรื่องราวของการที่เปลี่ยนจากนะวิถีแนวเดิมมาสู่วิถีแนวใหม่นะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ได้เนี่ยเราจะต้องทิ้งนิสัยแย่ๆของตัวเองในอดีตให้หมดเลยนิสัยแย่ๆที่ว่าคือการผัดวันประกันพรุ่งอะนะคะผัดไปอยู่นั่นน่ะนะคะไม่ใช่ผัดไทยนะชีวิตเราเนี่ยนะไม่ใช่ผัดไทยมันเป็นเรื่องราวของการผัดวันประกันพรุ่งมันเสียเวลาเข้าใจไหมคะ just do it now ทำมันทันทีทำมันเดี๋ยวนี้แหละนะทำมันทันทีทำมันเดี๋ยวนี้มันเกิด power of now เข้าใจไหมคะบางคนใช้เคสนะกด5วินาทีเลียนแบบส่งจรวดขึ้นดาวนะคะดาวอังคารหรือในองค์การนาซาเวลาจะปวดไปก็จะไปปวด <laughs> จะปล่อยจรวดทีนึงนะคะเขาจะมีการนับถอยหลัง5 4 3 2 1แล้วปูดนะคะจรวดขึ้นไปเลยอันนี้ก็คือบางคนจับนะคะในเรื่องราวของการส่งจรวดขึ้นนะคะในเรื่องของอวกาศเอามาเป็นกฎในการที่จะทำอะไรทันทีโดยไม่ผัดวันประกันพรุ่งถือว่าเป็นเทคนิคดีนะคะเอาไปใช้ได้ส่วนอีกข้อหนึ่ง ที่สำคัญมากๆๆๆนะนั่นก็คือเรื่องราวของการคิดลบและมองโลกในแง่ร้ายคุณมองแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นน่ะนะคะการมุมมองการมองโลกก็เหมือนกับการที่เปลี่ยนเลนส์นะคะของแว่นตา คุณใส่แว่นสีไหนคุณก็มองโลกสีนั้นคุณต้องการมองโลกในแง่ดีก็แค่เปลี่ยนเลนส์ในการมองโลกก็มันเหมือนเดิมอะแต่คุณเปลี่ยนเลนส์ปุ๊บความรู้สึกคุณก็เปลี่ยนไปทันทีเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะการที่พัฒนาตนเองไม่ได้ไปแข่งขันกับใครเปรียบเทียบกับใครแค่คุณนะคะพัฒนาตัวเองในสิ่งที่นะใช้ชีวิตเดิมๆแล้ววันนี้คุณหักดิบตัวเองได้หรือคุณนะคะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองได้นั่นก็คือสุดยอดแล้วนะคะ แล้วเรื่องราวของความผิดพลาดในชีวิตอ่ะต้องรู้จักให้อภัยตัวเองนะคะไม่ใช่จมอยู่กับความผิดพลาดแล้วคุณจะไปพัฒนาเลยได้นะคะคุณจะเดินต่อไม่ได้เลยเพราะไอ้ความผิดพลาดคุณนะคะไม่เคยก้าวข้ามนะคะแล้วกลับมาเป็นพันลุงตรงนางผูกเชือกล่ามโซ่กับคุณเองในความรู้สึกโอเคไหมอันนี้เป็นเรื่องราวที่สำคัญนะคะส่วนเทคนิคการพัฒนาตนเองให้คุณเป็นคนใหม่ นะเมนทอที่ให้ลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วพร้อมเรียนรู้ เปลี่ยนความคิดปุ๊บก็พร้อมเรียนรู้ว่าสิ่งใหม่เราจะเรียนรู้อะไรนะคะจะต้องวางตัวยังไงต้องมีความรู้สึกยังไงอันนี้ก็เรื่องราวของการที่จะมุ่งพุ่งไปนะคะสู่ในเรื่องราวของเป้าหมายโดยการนำนะคะอนาคตที่เราตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าไว้เนี่ยเอามาใช้เป็นพลังตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะคะดังนั้นจงฟินและมีความรู้สึกกับเป้าหมายนะคะในเรื่องราวที่เราตั้งไว้เนาะแล้วก็จงไปให้ถึงมันไปให้ถึงจากพลังความรู้สึกที่เหมือนได้รับในปัจจุบันเลยโอเคไหมส่วนตรงนี้นะคะในการที่เราจะรู้ว่าเราจะนะคะมุ่งนะคะตั้งเป้าหมายไปทางไหนมันก็ต้องมีการวิเคราะห์ตัวเองให้เป็นว่าจุดแข็งของตัวเราเองคืออะไรนะคะ SWOT อะนะคะ SWOT อะไรพวกที่ SWAT นะ มันการวิเคราะห์เนาะแต่ตัวเราเนี่ยนะคะเราจะรู้ด้วยตัวเราเองว่านะคะจุดแข็งและจุดอ่อนของเราคือยังไงแต่ไม่ใช่ว่านะคะอะไรก็เป็นจุดอ่อนของเราหมดเลยอันนี้ก็เกินไปไหมนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะสำรวจว่าตัวเองคุณมีจุดแข็งอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของจากประสบการณ์ชีวิตที่คุณผ่านมาว่าคุณรักอะไรชอบอะไรนั่นคือจุดแข็งของคุณ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำ ในเรื่องราวสิ่งที่คุณรักนะคะคุณก็เท่ากับว่าคุณมีความสุขอะในทำในสิ่งที่คุณรัก แม้ว่าจะเป็นทำงานคุณก็เหมือนไม่ได้ทำงานอะเพราะกำลังทำในสิ่งที่คุณรักและถ้าเกิดคุณทำในสิ่งที่นะคะที่คุณทำอยู่แล้วมันไม่ได้รักคุณทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกมีความรักในสิ่งที่คุณทำนะคะความรู้สึกนั่นแหละมันจะเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จได้โอเคไหมคะส่วนเรื่องราวของความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยอย่าไปลงโทษตัวเองแต่จงให้กำลังใจตัวเองและเรียนรู้กับความผิดพลาดนะคะส่วนหัวข้อต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่เอามาใช้พัฒนาตัวเองได้ก็คือจงรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นนะคะความคิดเห็นกับคนอื่นนั่นคือความคิดเห็นของคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีพลังบวกคุณอยากจะไปเล่าเรื่องราวนะคะต่างๆให้กับคนที่ เขายังไม่รู้พลังลบพลังบวกอันนี้จบกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยจงหาบุคคลที่เป็น consult นะดังนั้นโค้ชครูต่างๆเขาถึงลุกขึ้นมานะบนโลกออนไลน์เพื่อให้คุณไปซื้อคอร์สซื้อคลาสเพราะอะไรเพราะเขาต้องการเป็น consult ให้คุณเป็นทางลัดให้คุณเป็นสะพานให้คุณข้ามในส่วนที่นะคะมันเป็นติดติดขัดขัดนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะปรึกษาเรื่องราวนะคะ วัตถุเรื่องราวเป้าหมายชีวิตใหญ่ๆแต่คุณไปปรึกษาคนที่พลังลบเนี่ยจบเหตุกันพอดีนึกออกไหมคะส่วนหัวข้อต่อไปให้รางวัลกับตัวเองบ้างเรื่องนี้สำคัญมากเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆคือการให้รางวัลตัวเองการก็ท่องเที่ยวก็เป็นรางวัลตัวเองการความที่จะทำให้ตัวเองสวยงามสุขภาพดีก็เป็นรางวัลตัวเองรางวัลตัวเองมีหลากหลายรูปแบบไม่ใช่ทุ่มทุนไม่อั้นนะคะกระเป๋าฉีกแล้วก็ค่อยมาเริ่มต้นใหม่มันไม่ใช่นะไอติมแท่งเดียวแต่ถ้ามีความรู้สึกฟินก็เป็นรางวัลตัวเองนะคะช่วงก่อนที่มันโทโลจีใช้เนี่ยนะคะชาเขียววันละ1แก้วเป็นรางวัลตัวเองนะคะหลังๆนี่เบรก เรื่องชาเขียวเพราะรู้สึกตัวอืดนะคะดังนั้นรักตัวเองมากๆก็คือดื่มน้ำเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีในเรื่อง ที่นะคะมันแบบ Amazing ขึ้นมานะคะนั่นแหละนะคะตอนนี้ก็นมปั่น <laughs> นมปั่นแล้วก็ตอนนี้ก็มีเจ้าประจำทำน้ำผึ้งโซดามะนาวโอเคไหมอ่ะดังนั้นเนี่ยเรื่องรางวัลตัวเองนะคะไม่ควรจะทิ้งนะคะทิ้งห่างและทางที่ดีเนี่ยชีวิตอ่ะมันมีเรื่องราวที่ Amazing ทุกวันนะคะการให้รางวัลตัวเองทุกขณะนะคะและ Amazing ทุกวันให้รางวัลทุกวันเนี่ยมันยิ่งสะสมนะคะในเรื่องราวของพลังงานความภูมิใจโอเคไหมสกอร์ในการที่แบบเสพสะสมพลังงานให้กับตัวคุณเองนะการทำท่าทางของการชัยชนะทำท่าทางของความสำเร็จนะคะมันเป็นเรื่องราวของการสะสมนะคะในการพลังงานดีๆให้กับร่างกายคุณค่ะนะที่สำคัญที่สุดนะคะไม่ว่าคุณจะ ใช้ชีวิตอะไรยังไงก็ตามเป้าหมายคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ทั้งร่างกายสุขภาพคุณแย่นะจบเหตุกันอีกเหมือนเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยจงดูแลสุขภาพด้วยนะคะออกกำลังกายเล่นกีฬาและก็รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะอย่าตึงเครียดมากมายนักนะคะอันนี้คือสำคัญมากเนาะดังนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องราวที่นั่นแหละเป็นมหาสมบัติของคุณถ้าไร้ซึ่งร่างกายแล้วนะคะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณนะคะจะทำอะไรได้นะคะเพราะร่างกายของคุณเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเป็นพาหนะเป็นภาชนะของชีวิตคุณทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นจงหันกลับมารู้คุณค่ากายใจจิตของคุณค่ะแล้วคุณจะพัฒนาตัวเอง ในรูปแบบที่คุณปรารถนาและต้องการได้อยู่เสมอนั่นเองเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอหัวข้อใหม่ๆที่จะมายกจิตยกใจให้พวกเรามีพลังงานเพื่อนำทางไปสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะวันนี้ อ่ะเพียงพอแค่นี้ก่อนเอาลิงก์นี้ไปชมนะคะใครเห็นว่านะคะไลฟ์นี้คลิปนี้ดีก็กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณนะท่านที่ดูที่ YouTube ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพราะ YouTube เติบโตอย่างรวดเร็วก้าวกระโดดมากๆๆๆนะคะ ดังนั้นนะคะในทุกช่องทางเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของการพัฒนาขึ้นแต่ตอนนี้นะคะเราลากันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะโชคดีกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย